มากันที่อำเภอสะเดากันบ้างคุณผู้ชมคะพาไปรับประทานข้าวหลามกันดีกว่าค่ะแต่ข้าวหลามที่นี่เนี่ยนะคะไม่ธรรมดาค่ะเพราะว่าเขามีชื่อว่าข้าวหลามชักพรุดนั่นเองนะคะมีที่นี่ที่เดียวค่ะที่บ้านควนเสม็ดหมู่ที่1ตำบลปริกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะคะซึ่งข้าวหลามชักพรุดเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นของชาวควนเสม็ดเท่านั้นค่ะมีวิธีการทำแตกต่างจากข้าวหลามที่อื่นอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะแตกต่างจากที่อื่นเพราะว่าจะมีให้กินเพียงปีละ1ครั้งเท่านั้นในงานบุญประเพณีสวดบ้านของชาวควนเสม็ดที่เขาทำสืบทอดกันมา5รุ่นกว่า200ปีแล้วค่ะ สำหรับวัตถุดิบในการทำข้าวหลามชักพรุดเนี่ยนะคะประกอบไปด้วยกระบอกไม้ไผ่ค่ะใบยี่เล็ดนะคะซึ่งเป็นสูตรเด็ดในการทำข้าวหลามชักพรุดเป็นพืชเฉพาะถิ่นคล้ายกับต้นข่าแต่ว่าใบใหญ่กว่าใบเรียวกว่าใบยาวกว่าค่ะ มีข้าวเหนียวดิบแช่น้ำแล้วก็มีน้ำกะทิด้วยก็เริ่มกันเลยนะคะง่ายๆเตรียมกระบอกไม้ไผ่ขนาดประมาณ50เซนติเมตรค่ะนำใบยี่เล็ดเนี่ยมาผ่าครึ่งม้วนกับไม้ไผ่แล้วก็ยัดเข้าไปในกระบอกนะคะให้ก้านของใบยี่เล็ดเนี่ยโผล่ออกมาข้างนอกเนี่ยแหละค่ะเสร็จแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวใส่น้ำกะทิลงไปย่างไฟอ่อนๆเลยค่ะในกองถ่านราวๆครึ่งชั่วโมงก็จะได้ข้าวหลามชักพรุดที่มีลักษณะร้อนๆนะคะนี่เป็นถึงวิธีการทำนะม้วนเข้าไปใส่เข้าไปเสร็จแล้วทีเด็ดเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่นำไปย่างไฟอ่อนได้มาร้อนๆแล้วเนี่ยนะคะที่มาของข้าวหลามชักพรุดค่ะก็คือไม่ต้องผ่ากระบอกไม้ไผ่
อืม
แค่คุณผู้ชมเนี่ยนะคะนี่รอสุก
ค่ะอันนี้กำลัง
พอรอสุกปุ๊บ ไม่ต้องเอามีดไปผ่า
ปกติเวลาเราเจอแบบข้าวหลามทั่วไป
ไม่ต้องเอาค้อนไปทุบ
อ่า
พอเวลาคุณจะไปรับประทานข้าวหลามเนี่ยจะต้องมีการไปผ่าเอาค้อนไปทุบอันนี้ไม่ต้อง
ใช่
เสร็จแล้วอย่างนี้เลยคุณ
ดึงออกมาได้เลยแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ดึงใบยี่เล็ดออกมา
ค่ะ
ได้ข้าวหลามทั้งกระบอกออกมารับประทาน
อืม
นี่ล่ะค่ะนี่ล่ะค่ะคุณผู้ชมคือที่มาของชื่อข้าวหลามชักพรุดซึ่งเป็นภาษาใต้หมายถึงชักหรือดึงแล้วก็หลุดออกมาทันทีนั่นเอง
ค่ะ
รับประทานง่ายด้วยนี่แล้วก็เอามีดมาตัดแบ่งเอา
อ่า โอ้ยสะดวกสบายแล้วก็เอื้อในการรับประทานมากเลยค่ะ
นั่นน่ะสินั่นแหละเขาถึงบอกว่ามีที่นี่ที่เดียวที่บ้านควนเสม็ดหมู่ที่1ตำบลปริกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเท่านั้นนะคะชาวบ้านเขาก็บอกว่าทำกันปีละครั้งเท่านั้นแหละค่ะช่วงปลายเดือนเมษายนจะมีประเพณีทำบุญสวดบ้านของชาวควนเสม็ดที่สืบทอดกันมานานแล้วนะคะก็จะมีการทำข้าวหลามชักพรุดเนี่ยแหละค่ะมาเลี้ยงญาติพี่น้องนอกจากของคาวของหวานอื่นๆแล้วก็มีข้าวหลามนี่แหละที่เป็นประเพณีของชาวบ้านควนเสม็ดอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ
อ่ะก็ไม่ไกลไม่ไกลนะคะก็สามารถที่จะไปกันได้นะคะ
ช่วยกันดึง
ช่วงโอ๊ยตายแล้ว
ก็ไม่ได้ดึงยากเย็นอะไรนะ
ใช่ดิฉันว่าดึงง่ายนะคะคุณคะ โอ๊ยตายแล้วปกติอะเวลากินนะคะ ทั่วไปข้าวหลามทั่วไปเวลาดิฉันกินนะคะก็เขาก็จะเอาค้อน
น่ะ ค้อนทุบ
ใช่แล้วก็แบบไหนจะแกะ
กว่าจะมาแงะกระบอก
ใช
ถ้ากระบอกไม้ไผ่หนาหน่อยเนี่ยนะคุณก็จะแงะลำบาก
่ ค่อนข้างที่จะลำบากนะ
ยิ่งผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรานะไปออกแรงในการแงะกระบอกไม้ไผ่ค่อนข้างที่จะลำบากลำบนกว่าจะได้กินเราก็ถอดใจ
อืม โอ้ยใช่แต่ว่าอันนี้ค่ะง่ายดายเสียเหลือเกินนะคะแค่ดึง
ค่อยๆดึงออกมา
โอ้ยตายแล้ว
ทั้งกระบอกแล้วคุณกระบอกไม้ไผ่เขาคุณเห็นไหมยาว50เซนติเมตร
โอ้
กินกันไปเถอะดิฉันว่าน่ะทั้งครอบครัวก็ไม่หมดหรอกมั้ง
อืม มื้อหนึ่งนี่อิ่มไปเลยค่ะแค่กระบอกเดียว
อิ่มกันไป ก็เขาบอกแล้วทำปีละ1ครั้งเลี้ยงญาติพี่น้องนะคะ
ตา
มีโอกาสน่าจะได้ลอง
น่าจะไป
<laughs> รับประทานกันนะคะที่บ้าน